ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำรายการเลขนำโชคนะให้สำหรับสายเสี่ยงโชคทุกคนที่อยากเสี่ยงโชคนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคต้องมาดูรายการในช่องของอาจารย์นะครับมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวเป็นรายการที่จะวิเคราะห์แต่ละลัคนาเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะมีตัวเลขนำทางให้มีตัวเลขสรุปให้ด้วยและถ้าสรุปเสร็จแล้วยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดีต้องดูรายการนี้เลขนำโชคนะครับอาจารย์ทำรายการใหม่ขึ้นมาสำหรับปี2567นี้เลยนะโดยที่รายการนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวเลขวิ่งนะเป็นรางวัลของทุกรางวัลเลยนะจะมีรางวัลที่1วิ่งอยู่ด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวรางวัลเลขหน้า3ตัวและก็รางวัลเลขท้าย3ตัวนะมันจะวิ่งตัวเลขจะวิ่งไปแล้วก่อนที่เราจะกดหยุด ให้สวดมนต์คาถา3มนต์คาถาอธิษฐานจิตนะเดี๋ยวในคลิปเนี่ยอาจารย์จะมีมนต์คาถาให้ด้วยใครสวดเป็นก็ปิดเสียงและก็สวดตามเลยจิตนิ่งๆเป็นสมาธินะถ้าใครสวดไม่เป็นก็ฟังเสียงสวดจดตามออกมาก่อนแล้วจนสวดได้นะคาถาแรกคือมนต์คาถารวยเรียกทรัพย์ มนต์คาถาที่2คือมนต์คาถาเงินล้าน มนต์คาถาที่3คือมนต์คาถาบูชาปู่ฤาษีพรหมนารอดนะพอสวดเสร็จ3คาถานี้ตั้งจิตให้มั่น อธิษฐานจิต พออธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บกดหยุดนะกดหยุดที่หน้าจอนี่แหละนะพอกดหยุดเสร็จปุ๊บเอาตัวเลขนั้น ไปใช้เสี่ยงโชคได้เลยนะขึ้นกับบุญวาสนาขึ้นกับกำลังจิตของตัวเองใครมีกำลังจิตที่ดีนะฝึกมาดีแล้วมีกำลังฌานเนี่ยวาจาจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะมันจะมีคำอธิษฐานให้ดึงแรงปรารถนากลับมานะก็ให้ทำตามแล้วกันนะครับแล้วไม่ใช่ว่าพอกดหยุดครั้งที่หนึ่งเลขไม่ถูกใจกดใหม่อีกเนี่ยหาเลขถูกใจไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้นะถ้าเราไปหาเลขถูกใจหาเลขถูกใจก็แปลว่ามันไม่ใช่ดวงและไม่ใช่ครูบาอาจารย์ให้แล้วแต่ถ้าเราตั้งจิตได้ดีอุทิศบุญได้ดีอธิษฐานจิตได้ถูกต้องนะมันจะมีโอกาสถูกได้มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะถ้าใครอยากจะกดหลายรอบนะครับให้ทำอย่างนี้ให้นึกก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้เราสวดเนี่ยจิตตั้งมั่นไหมมีสมาธิดีหรือยังหรือจิตใจมันวอกแวกถ้ารู้ตัวว่าเอ้ยจิตยังไม่ดีเลยจิตใจมันไม่ตั้งมั่นจิตวอกแวกอย่างนี้อนุโลมให้กดใหม่นะให้สวดใหม่ตั้งจิตตั้งมั่นที่สุดแล้วกดใหม่ได้นะต้องทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราสวดดีแล้วกดออกมาแล้วเลขไม่ถูกใจจะกดใหม่อย่างนี้มันก็จะไม่ขลังแล้วนะมันจะไม่ขลังนะให้ทำตามเฉพาะการที่เรารู้ตัวว่าจิตไม่ตั้งมั่นนะสมาธิไม่ดีจิตคิดเรื่องอื่นอย่างเงี้ยก็กดใหม่แล้วตัวอาจารย์เองเปิดโปรแกรมอาจารย์จะแคปของอาจารย์ด้วยนะ หน้าจออาจารย์เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้วยว่าอาจารย์อธิษฐานของอาจารย์แล้วได้แบบนี้เผื่อใครจะเอาไปเป็นแนวทางด้วยนะเอาเปิดโปรแกรมก่อนนะเอาตั้งจิตกันดีๆนะทุกคน โอ้โหสวยงาม แคปเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวใส่เอาไว้ให้นะไปดูว่าอันนี้คือของอาจารย์ นะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำของตัวเองต้องสวดต้องอธิษฐานด้วยนะสวดอธิษฐานนะแล้วก็กดหยุดได้ของตัวเองเสร็จปุ๊บก็เอาไปเสี่ยงโชคนะ
ทะรันโตศีลสมาธิทะรันตันตินะมะคุโน ทะรันโตนะกัมมัฏฐานังทะพุทธานะมามิหังทะอุณาโลมาสัมปนะชายเต โอมนะโมพุทธายะ เอหิจงมาโภคทรัพย์นานาจงมาไวๆหาบเงินหาบทองเรียกทรัพย์มาใช้นะมะพะทะจะพะกะสะอุอากะสะนะชาริติลึกลือลึกลือเอหิจงมาโภคทรัพย์นานาจงมาไวๆหาบเงินหาบทองเรียกทรัพย์มาใช้เรียกทรัพย์มาไวๆด้วยทกลันโต สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ โอมนะโมนมัสการเอหิพรหมาบรมครูนารอดนำพาโชคลาภโภคทรัพย์นานาเมตตานำมาประสิทธิมหาประสิทธิ อิทธิฤทธิตะโรปุริสธรรมัสสะ ประสิทธิมหาประสิทธิฤรือฤรือ
เสร็จแล้วคราวนี้เมื่อได้แล้วนะก็มาดูว่าแต่ละลัคนาซื้อยังไงนะครับ ลัคนาแรกเลยลัคนาเมษนะเมื่อเราได้ตัวเลขมาแล้วนะเวลาจะซื้อ ให้ไปซื้อกับคนแก่ คนเจ็บคนป่วยนะคนแก่คนเจ็บคนป่วยเนี่ยคนพิการอะไรก็ได้หมดเลยเห็นคนไหนที่ขายลอตเตอรี่เป็นคนพิการอะไรนี่เราไปซื้อกับคนคนนั้นนะจะดีมากเลยและเป็นเพศชายนะครับหรือใครอยากจะผสมเลขเข้าไปอีกให้เลือกเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะเมื่อต้นปีนี่โอ้โหอุบัติเหตุใหญ่เยอะแยะเลยทั้งไฟไหม้สึนามิเครื่องบินระเบิดโอ้โหมีทุกแบบไปดูแล้วมาผสมกับเลขที่เรากดหยุดได้นะจะมีโอกาสถูกเลยดีมากนะไปซื้อกับเพศชายนะครับ ลัคนาต่อมานะครับพฤษภชาวพฤษภเหมือนชาวเมษเลยนะให้ไปทำบุญกับคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนตายซื้อกับคนพิการซื้อกับคนที่เขา เจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะหรือเลขอุบัติเหตุเอามาผสมเอามาอย่างนี้นะจะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาซื้อกับเพศชายเช่นกันนะ ต่อไปมิถุน ชาวลัคนามิถุน เดินทางนะต้องเดินทางนะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลๆอย่างน้อย40กิโล30กิโล40กิโลขึ้นไปนะเดินทางมาสวดมนต์ที่สถาบันก็ได้นะนี่นะใครเป็นมิถุนเดินทางมาสวดมนต์วันพระนี่ก็ข้ามจังหวัดมาเลยนะเสร็จแล้วอธิษฐานจิตแล้วไปกดหยุดเสร็จปุ๊บได้ตัวเลขเอาไปเสี่ยงโชคเวลาซื้อกับเพศชายนะครับ ต่อไปกรกฎนะ กรกฎให้เฉพาะเจาะจงเลยทำบุญกับบ้านพักคนชรา นะบ้านพักคนชราชายหญิงอะไรเนี่ยไปทำบุญเสร็จเอาเลขที่เลขต่างมาผสมกับตัวเลขที่เรากดหยุดนะหรือทำบุญก่อนให้เรามีกำลังบุญพอมีกำลังบุญเสร็จแล้วค่อยมาสวดเสร็จอธิษฐานจิตแล้วกดปุ๊บได้ตัวเลขมาเวลาซื้อไปซื้อกับเด็กผู้หญิงนะครับ ต่อไปลัคนาสิงห์นะลัคนาสิงห์นี่ก็เฉพาะเจาะจงเหมือนกันซื้อออนไลน์ลูกเดียว อธิษฐานจิตสวดเสร็จกดหยุดได้ตัวเลขหาเว็บเท่านั้นนะซื้อออนไลน์ลูกเดียวนะและถ้าเป็นไปได้นะ คือถ้าเกิดหาไม่ได้ในออนไลน์เลขหมดไปซื้อกับเด็กผู้ชายตามแผงนะต้องเป็นเด็กด้วยนะลูกเจ้าของร้านอะไรประมาณนี้นะถึงจะดีนะ ลัคนากันชาวกันนะ มีโชคจากการเดินทางนะตัวอาจารย์เองต้องใส่เดี๋ยวต้องเดินทางแล้วนะต้องเดินทางไปซื้อหาที่ต่างๆนะเดินทางไปซื้อนะแล้วก็ต้องทำเดินทางอย่างเดียวจะมีโชคจากการเดินทางนะเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศหญิงนะถ้าเดินทางแบบเดินไปหน้าปากซอยนี่ใกล้ไปนะ <laughs> ใกล้ไปต้องเอาไกลๆหน่อยนะ นะซื้อกับเพศหญิงนะ ต่อไปลัคนาตุลชาวลัคนาตุลนะครับ ให้เน้นนะเพื่อนที่ถูกบ่อยๆนะเพื่อนที่ถูกบ่อยๆไปดูเลยคนไหนคือเพื่อนที่เราถูกบ่อยๆนะ พามากดหยุดคลิป แล้วเขาได้เลขอะไรซื้อตามเขาเลยนะเวลาไปซื้อให้ไปซื้อกับเพศชายนะชาวตุลให้ทำอย่างนี้นะต่อไปพิจิกนะครับชาวลัคนาพิจิกเนี่ยนะ ให้ญาติในสายเลือดนี่ ญาติในสายเลือดตัวเรานะพี่ป้านะอาแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นเพศหญิง นี่ระบุสเปคกันขนาดนี้เลยนะที่เป็นเพศหญิงเอาแม่ก็ได้ ให้มาสวดมนต์อธิษฐานจิตกดหยุดได้เลขไหนซื้อตามคนนั้นนะจัดไปจัดเต็มไปเลยนะเอาต่อไป ลัคนาธนูนะชาวธนูนะให้ทำอย่างนี้ แวบแรกที่ไม่ชอบ เลขที่ได้มานะอะไรที่ไม่ชอบซื้อเลขนั้น เอาอย่างนี้นะ แล้วเวลาซื้อกับเพศชายนะเพราะบางทีตัวเลขใช่ไหมมันมี ตั้งแต่รางวัลที่1 2ตัวท้าย3ตัวหน้า3ตัวท้ายมันมีหลายเลขไง เลขไหนไม่ชอบเอาเลขนั้น เอาเลขนั้นไปซื้อนะต่อไปมังกรชาวลัคนามังกรนะครับ ลูกหลานในบ้าน จัดไปกับลูกหลานในบ้านตัวเองนี่แหละนะ ให้สวดเราสวดเองก็ได้สวดเสร็จปุ๊บ บอกลูกไว้พอแม่สวดเสร็จจิ้มหน้าจอโทรศัพท์ให้หน่อย เอางี้เลยนะให้จิ้มทีเดียวเลยนะ แล้วเวลาไปซื้อให้ไปซื้อกับเพศหญิงนะอาจารย์ย้ำนะระบบใหม่นี้นะไม่ใช่ว่าจิ้มครั้งแรกไม่ถูกใจขอจิ้มอีกขอจิ้มอีกโอ้โหอย่างนี้เสียหายเลยนะพลังมันจะหายไปแล้วความตั้งมั่นของสมาธิกำลังครูบาอาจารย์มันหายไปแล้วนะจิ้มครั้งเดียวพอเอาเด็ดเด็ดจิ้ม นะลัคนากุมนะครับชาวกุมเนี่ย ให้แฟนเรานะหรือเพื่อนที่สนิทที่สุดนะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะอันนี้เนี่ย แฟนเพื่อนที่สนิทอย่างนี้นะ มากดหยุดให้เราเสร็จแล้วเวลาไปซื้อกับเพศชายนะครับมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาลัคนาสุดท้ายลัคนามีน ชาวลัคนามีนนะ ให้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ ในคลิปในรายการนี้อาจารย์ทำเป็นปู่ฤาษีพรหมนารอดอยู่แล้วนะใครที่บูชาครูฤาษีอยู่แล้วอธิษฐานจิตขอท่านเลยติดจิตตั้งมั่นนะแล้วก็ได้ตัวเลขแล้วไปซื้อกับเพศชายนะครับเรียบร้อยขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะ สำเร็จสมปรารถนามีโชคมีลาภใหญ่ทุกคนทุกท่านเทิน